สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านสำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกับรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของการดำเนินสาระรายการความรู้ทางด้านของการเกษตร ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เราได้รับการประสานการสนับสนุนโดยหลักจากกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทั้งหกสาขานี้ก็คือชัยพฤกษ์ตรีรัตน์ชัยพฤกษ์หน้าวัดเขตนามยรามพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามและชัยพฤกษ์ทับใส่ซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักแล้วก็ยังได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทต่างๆที่ผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่าถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทต่างๆเหล่านี้รายการวิทยุของเราก็คงไม่ได้กลับมาเป็นรายการที่พี่น้องเกษตรกรจะได้ติดตามฟังสาระความรู้ซึ่งก็ได้แก่บริษัทกรีนลีฟ จำกัดบริษัทเจียไตจำกัดบริษัทเทคโนครอป บริษัท แอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรบริษัทออร์แกนิกหรือปุ๋ยคนเขียวและห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการและยังคงมอบหน้าที่มอบความไว้วางใจตรงนี้ให้กับผมหมอทุเรียนเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่ในการดำเนินรายการ พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของการดำเนินรายการนั้นผมก็ยังคงต้องแจ้งรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะนำเสนอตั้งแต่ช่วง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึง หกนาฬิกา โดยในส่วนของสถานีวิทยุที่นำเสนอก็คือเสียงจากทหารเรือสี่จันทบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นสถานีที่เราได้ดำเนินรายการมาตลอด พี่น้องกรครับในส่วนของผมเองในฐานะที่เป็นผู้ได้รับความไว้วางใจก็ต้องนำเรียนนะครับว่าเราจะนำเสนอสาระความรู้อย่างต่อเนื่องและก็จะเป็นเรื่องราวที่พี่น้องกรสามารถนำไปสู่การตัดสินใจนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยในช่วงแรกนั้นเราก็คงจะนำเสนอเกี่ยวกับ สาระในเรื่องของดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับสถานการณ์การเจริญเติบโตและสิ่งที่สำคัญคือศัตรูพืช ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของความเสียหายเพราะฉะนั้นในเรื่องของศัตรูพืชและแนวทางการแก้ไขปัญหาการป้องกันกำจัดก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในช่วงแรกหลังจากนั้นก็จะเป็นสาระความรู้ที่เป็นเรื่องราวที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องติดตาม โดยเฉพาะอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับการดูแลบริหารจัดการทุเรียนคือณเวลานี้เนี่ยเราอยู่ที่ต้นเดือนตุลาคม สภาพใบของทุเรียนในแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกัน คำถามของพี่น้องเกษตรกรก็คือว่าแล้วเราจะวางแผนจัดการใบอย่างไร เป็นคำถามที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีคำตอบว่าในแต่ละส่วนของสวนเนี่ย เราควรจะวางแผนในบริหารจัดการใบอย่างไร จึงจะนำไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ผมต้องนำเรียนนะครับว่าทำทุเรียนไม่มีสูตรสำเร็จ อยู่ที่การตัดสินใจอยู่ที่การพิจารณาและก็การมอง นี่คือประเด็นสาระในส่วนของสิ่งที่เราจะนำเสนอ ในแต่ละวันแต่ละช่วง เรากลับมาดูประเด็นสาระที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าในส่วนของการทำทุเรียนนั้นมันไม่มีสูตรสำเร็จ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรตั้งประเด็นคำถามก็คือว่า หมอทุเรียนแล้วใบชุดเนี้ยเราจะจัดการอย่างไรดี เพราะตอนนี้มันก็อยู่เดือนตุลาคมละ แล้วก็เริ่มแตกใบอ่อนก็แตกใบอ่อนกันเยอะมากทีเดียว ก่อนที่จะไปติดตามฟังสาระความรู้ต่างๆนะครับ ฝากสิ่งที่ดีๆจาก ผู้ให้การสนับสนุนรายการซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้ในช่วงนี้กันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก สิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และ ไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนและโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรามาดูประเด็นในส่วนของคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่า กรณีใบของทุเรียนนั้นณเวลานี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ต้นเดือนตุลาคม และก็ในต้นเดือนตุลาคมเนี่ยเราก็เห็นภาพเลยนะครับว่าสถานะสภาวะฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องนั้นมีผลกระทบทีเดียวจากในหลายพื้นที่ แล้วก็สภาพต้นนั้นก็คงจะต้องชะงักการเจริญเติบโตแต่ทั้งนี้ จากการที่ผมได้มีโอกาสไปดูข้อมูลแล้วก็ได้รับข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกรก็จะเป็นเฉพาะบางพื้นที่แต่ในภาพรวมนะครับ เราสามารถที่จะพูดได้เลยว่าปีนี้ ในสถานะของอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงมีแสงแดดฝนทิ้งช่วงและก็มีฝนตกชุกหนักในบางระยะเวลา โดยรวมเนี่ยใบของทุเรียนในแต่ละสวนแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่ดีมีความสมบูรณ์ ก็เรียกว่าใบดีมากเลยนะครับปีนี้เพราะอะไรเพราะแสงแดดที่ยาวนานกระบวนการสังเคราะห์แสงดี ประเด็นคือณเวลานี้เนี่ย ทุเรียนแตกใบอ่อน แล้วแตกกันมากเกือบทุกพื้นที่ นี่เป็นเรื่องปกติของทุเรียนนะครับเพราะเราทราบดีว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ฝนเริ่มน้อยลง แสงแดดยาวนานแต่นี่มันยาวนานมาตั้งแต่เดือนกันยา อาจจะมีฝนตกหนักบ้างก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับครับว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านั้นใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่เป็นคำคำแต่โบราณโบราณเป็นเรื่องที่เป็นจริงในปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนไม่ใช่เป็นคำตอบที่จะแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าท่านควรจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่พี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องเป็นผู้พิจารณาเอง ประการแรก ในส่วนของสวนที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะน้ำเราคงต้องติดตามดูอาการไปก่อนซึ่งถ้าฟังจากสาระเมื่อวานนี้แล้วท่านก็จะเห็นภาพว่าเราสามารถที่จะไปกู้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว คือน้ำที่ไหลผ่านแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรในเรื่องของความเสียหายรุนแรง เมื่อน้ำผ่านไปเราก็พ่นปัจจัยจะเป็นกลุ่มที่เป็นพลังงานอย่างเช่นตัวอะโทนิกจะเป็นกลุ่มพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือพลังงานในรูปของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนท่านใช้ได้ทั้งสิ้น สอบถามได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ในทุกสาขา แต่ว่าณเวลานี้เนี่ย เรามาดูเจาะประเด็นเลยครับว่าการที่เราจะตัดสินใจในการที่จะไปพัฒนาใบเพื่อที่จะเข้าไปสู่แผนการผลิต กับการตลาดคือเราต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าปีการผลิตนี้ เดือนตุลาคมนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญได้ระบุไว้แล้วนะครับว่าฝนเนี่ยจะเริ่มน้อยลงตั้งแต่ต้นเดือนตุลาแต่เป็นพื้นที่ทางภาคเหนือ แล้วก็ไล่ลงมาภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก แต่พอถึงกลางเดือนตุลาคมเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าฝนเริ่มน้อยลง ไม่ต้องดูอะไรกันมากครับณเวลานี้เนี่ยมันมีเส้นหย่อมความกดอากาศสูงเส้นพันสิบสี่เนี่ยไล่ลงมาแล้วก็แสดงว่าลมหนาวเริ่มมีมาแล้วแต่ยังไม่ถึงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าเดือนตุลาคม ปีนี้สิ้นเดือน ภาคตะวันออกเราก็น่าจะมีฝนที่น้อยลงโอกาสของการออกดอกของทุเรียนย่อมมีเกิดขึ้นได้ และเกิดขึ้นได้ง่ายสรุปก็คือปีนี้ดอกจะมาเร็ว จากสภาพใบที่สมบูรณ์กับภาวะที่เอื้ออำนวย นั่นหมายความว่า เดือนพฤศจิกายนของปีการผลิตนี้เนี่ยทุเรียนจะต้องมีดอกออกมาอย่างมากทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าก็จะไปเก็บเกี่ยวเดือนไหนเดือนเมษายน ผมให้ประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับเป็นมุมมองเพราะฉะนั้นในกลุ่มผู้ทำสารก็น่าจะเดินหน้าเร่ง หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราทำสารแล้วเราก็ต้องพ่นปัจจัยสะสมความสมบูรณ์เมื่อเราพ่นปัจจัยสะสมความสมบูรณ์จนกระทั่งใบพร้อมแล้ว เราจึงเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก มีประเด็นหนึ่งครับพิทัศกรได้ส่งภาพมาว่าตาดอกของท่านขนาดนี้เนี่ย ท่านเปิดตาดอกได้แล้วหรือยัง พรุ่งนี้จะมีคำตอบในเรื่องนี้นะครับเป็นสาระความรู้ต่อแต่ฝากไว้ให้ติดตามกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของกลุ่มผู้ทำสารก็คงจะต้องเดินหน้า ตามแผนการผลิตของท่านเพราะท่านลงทุนมาแล้ว การลงทุนนั้นเป็นเรื่องที่เราทราบว่าท่านลงทุนท่านจะต้องหาปัจจัยมาสนับสนุน และก็ประสบความสำเร็จ โดยในส่วนของสิ่งที่ผมเอง จะให้นำมาสู่การพิจารณา ถ้าเราเป็นกลุ่มผู้ทำสารเราจะต้องเดินหน้า เพื่อให้การ ความสมบูรณ์และการออกดอกให้เร็วขึ้นตั้งแต่ปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกายน เพราะด้วยเหตุผลว่าในกลุ่มของธรรมชาติตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไปน่าจะเริ่มเห็นการพัฒนาดอกหัวธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติในพฤศจิกาแล้วก็เดือน เต็มเดือนไปจนถึงธันวาคมต้นอันนี้คือจะเป็นธรรมชาติ ซึ่งก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนเมษาดังนั้น ในส่วนของคำตอบสำหรับสวนที่ถามว่าแล้วใบชุดนี้ที่แตกใบอ่อนเนี่ยเราควรจะเดินหน้าอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับเราจะต้องย้อนฐานกลับไปอีกว่าสวนของพี่น้องเกษตรกรอยู่ในเขตพื้นที่ไหน อย่างเช่นถ้าเป็นพื้นที่ราบ ฝนจะหมดเร็วกว่าพื้นที่ด้านบน คำว่าด้านบนก็อย่างเช่นคิชกูฏบางส่วนท่าใหม่บางส่วนสอยดาวโป่งน้ำร้อน แล้วก็ในเขตขลุงนะเขตขลุงก็จะไปทางบ่อเวนทางตกพรมทางด้านของเขื่อนคีรีธาร อันนี้ฝนจะหมดช้ากว่าพื้นที่ด้านล่าง ประเด็นนั้นย้อนข้อมูลกลับไปว่าฤดูการผลิตนี้ ฝนจะหมดเร็ว และด้วยใบที่พร้อมสมบูรณ์ก็จะทำให้เขาออกดอกเร็ว ดังนั้นในส่วนของสวนที่อยู่ในพื้นที่สูงซึ่งฝนหมดช้า เราก็คงจะใช้โอกาสจังหวะตรงนี้ เพราะว่าเขาแตกใบอ่อนแล้วตอนนี้ใบหางปลาพุ่งออกมาใบคลี่แล้วใบกลางแล้วใบเหล่านี้ก็ควรจะเดินหน้าพัฒนาต่อไป ใช้เวลาเท่าไหร่อย่างน้อยสองเดือนครับ ตุลาคมพฤศจิกาแล้วก็ธันวา ถ้าเราปล่อยให้เป็นการพัฒนาไปธรรมชาติเราไม่ต้องไปเร่งอะไรเราก็จะใช้เวลาสามเดือนนั่นหมายความว่า ทุเรียนชุดนี้จะออกดอกโดยธรรมชาตินะครับต้องย้ำว่าโดยธรรมชาติ ที่ปลายธันวาต้นมกราคม ซึ่งก็จะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในปลายพฤษภาแล้วก็เดือนมิถุนา นี่คือพื้นที่ด้านบนที่เป็นพื้นที่สูง เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็คงบำรุงเป็นไปตามปกติเราก็จะใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็เป็นสูตรเสมอจะเป็นปุ๋ยไฮพาวเวอร์ปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยมามิโกรนะครับหรือจะเป็นในปุ่มของปุ๋ยต่างๆอาหารเสริมก็เป็นอาหารเสริมครบสูตรไมโครมิก เอฟ เทรส เอส พี คูวัสนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอาหารเสริมกลุ่มรวมเป็นสูตรรวมซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมเราก็บำรุงไปตามภาวะปกติ อันนี้คือกลุ่มที่จะบำรุงแล้วให้การพัฒนาออกดอกช้าออกไปตามกลไกทางธรรมชาติก็คือสามเดือน เราจะไปเก็บเกี่ยวทุเรียนชุดนี้ก็อยู่ที่ราวประมาณสักเดือน พฤษภาคม ปลายแล้วก็มิถุนายน นี่คือแนวทางหนึ่ง ซึ่งเราจะหลบเลี่ยงด้านการตลาด ทีนี้เราก็มาดูในกลุ่มที่ ต้องการที่จะเดินหน้าหรือทำทุเรียน โดยเฉพาะทุเรียนต้นที่เป็นอายุน้อยคือรุ่นสาว เป็นคำถามที่น่าสนใจดีเดียวครับว่าแล้วเราจะทำสารดีหรือไม่ ไม่มีใครตอบแทนได้ครับ แต่พี่น้องเกษตรกรจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสู่การตัดสินใจเองหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าณเวลานี้ทุเรียนเราแตกใบอ่อนแล้ว เรื่องของการคุมใบเรื่องของการปลิดใบไม่มีคำแนะนำจากเราโดยเด็ดขาดเพราะว่านั่นไม่ใช่แนวทางที่เป็นไปตามธรรมชาติหรือเป็นไปตามแนวทางของการดูแล เราทำได้ครับแต่นั่นหมายความว่าเราจะได้ผลผลิตที่ลดลง อาจจะเกิดความเสียหายยาวนาน แต่เราก็มีแนวทางที่จะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการ คำถามและคำตอบณเวลานี้ก็คือเมื่อทุเรียนแตกใบอ่อน เราต้องการที่จะให้ทุเรียนออกดอกมาก ออกดอกเป็นรุ่นเดียวกัน ออกดอกพร้อมๆกันจะทำให้การบริหารจัดการง่ายไม่ว่าท่านจะเป็นทุเรียนต้นรุ่นสาวห้าปีคงไม่พูดถึงนะครับห้าปีเนี่ยมันเป็นกระแสโซเชียลหก เจ็ด แปดปีเป็นทุเรียนรุ่นสาว กับทุเรียนรุ่นกลางก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองปี ทุเรียนเหล่านี้ เราสามารถที่จะ ทำสารได้ หมายความว่าถ้าท่านต้องการให้ทุเรียนเหล่านี้ออกดอกมากออกดอกพร้อมกันออกดอกสม่ำเสมอเราก็สามารถที่จะเดินหน้าตามแผนการผลิตของเรา ก็คือการใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนอย่างเช่นสารทุเรียนที่เรารู้จักกันดีอย่างทวายอย่างนี้ ก็จะเป็นชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนิดน้ำนะครับใช้ในอัตราสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่น ในใบชุดนี้ซึ่งเป็นช่วงใบที่หลังจากกลางเต็มที่อายุก็ประมาณยี่สิบวันเสร็จๆโดยประมาณ การทำเช่นนี้ ผมนำเรียนนะครับว่าไม่ได้เป็นการทำนอกฤดูไม่ได้เป็นการทำสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการช่วยให้ทุเรียนเหล่านี้สามารถที่จะออกดอกได้เร็วขึ้นนิดนึงออกดอกสม่ำเสมอออกเป็นรุ่นเดียวและก็การบริหารจัดการง่ายอย่างนี้เราทำได้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะต้อง ดำเนินการตามแผนนี้ก็คือ ส่งใบชุดนี้ส่งใบชุดนี้ให้ใบกลางเต็มที่ด้วยปุ๋ยที่เป็นสูตรตัวหน้า สูงนะครับมีสารจากจากสาหร่ายนะมีอะโทนิก ในกรณีที่ฝนฟ้าไม่ดีก็เติมน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือท่านอาจจะใส่ยูเรียบวกเข้าไปอีกอย่างเช่นตามสูตรอย่างเช่นการใช้ปุ๋ยทางใบสักสามร้อยกรัมเติมยูเรียไปอีกสักสองร้อยกรัม เราก็สามารถที่จะเพิ่มไนโตรเจนมี สารสกัดจากสาหร่ายมีอันก้าอันจินินนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสังกะสีเพิ่มเข้าไปอันนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ใบกลางเร็วหลังจากใบกลางเร็วแล้วเราก็ใช้สารหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบูทาโซน ในอัตราสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรพ่นไปที่ใบครั้งเดียว นะเพราะใบมันสม่ำเสมอ นี่เป็นประเด็นในกรณีถ้าท่านต้องการที่จะตัดสินใจในการเดินหน้า เพื่อที่จะทำให้ทุเรียนของท่านที่เป็นทุเรียนต้นสาวหรือต้นกลางออกดอกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำงานง่ายบริหารจัดการง่าย โดยเราก็แค่ตั้งเป้าแค่เพียงเท่านี้ ส่วนถ้าเป็นกรณีทุเรียนใหญ่ ที่เป็นต้นอายุสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบปีสามสิบปี พี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่าการแตกใบอ่อนของเขานั้นแตกยากแตกช้า และเขาอาจจะไม่แตกเพราะฉะนั้นทุเรียนเหล่านี้เราก็สามารถที่จะรอดูอาการว่า หลังจากฝนชุดนี้ผ่านไปตุลาคมเริ่มน้อยกลางตุลาคมเริ่มน้อยเขาอาจจะออกดอกได้เอง โดยธรรมชาติและหลังจากออกดอกแล้วเขาก็จะแตกใบอ่อน ดังนั้นในกลุ่มเหล่านี้ถ้าไม่แตกใบอ่อนเราควรจะทำอะไรล่ะ เรามีทุเรียนอยู่ ก็คือปัจจัยชุดสะสม คำว่าสะสมความสมบูรณ์ถึงได้อธิบายในหลายๆคลิปถ้าท่านสามารถติดตามทาง YouTube ท่านก็จะเห็นภาพชัดเจน นั่นหมายความว่าเราก็จะใช้ปัจจัยในส่วนของปุ๋ยทางใบอาจจะเป็นสูตรที่มีไนโตรเจนต่ำนิดนึงเพื่อลดฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ลงมา อาจจะเป็นเช่นเจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่นะครับหก สามสิบสอง สามสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สามสิบอ่ะอันนี้ก็คือกลุ่มปุ๋ยที่เราใช้กับกลุ่มนี้มีในส่วนของแคลเซียมโบรอน มีในส่วนของแมกนีเซียมมีพลังงานในของกรดอะมิโนอันนี้คือสูตรที่จะเป็นสะสม สำหรับทุเรียนต้นใหญ่ที่มีอายุมาก เราก็ประคองไปจนกระทั่งเขาออกดอกเมื่อออกดอกแล้วเราถึงจะให้เขาพัฒนาใบอ่อนก็นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับกรณีทุเรียนในต้นที่เป็นต้นใหญ่มีอายุมาก เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงช้า เราได้พอได้คำตอบแล้วนะครับ ประเด็นต่อมา ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าอ้าวถ้าเขาแตกใบอ่อนแล้ววันนี้เนี่ย แล้วเรา มองดูว่า การตลาด ใบสมบูรณ์ฝนทิ้งช่วงเร็วดอกออกเร็วออกดอกออกพร้อมกันนั่นหมายความว่าฤดูการผลิตของทุเรียนปีการผลิตนี้ ทุเรียนในเดือนเมษายนผมเรียนเลยนะครับว่าไม้ผลทุกชนิด ปีการผลิตนี้ ออกดอกดกออกดอกมาก ออกดอกดีแล้วก็ผลผลิตมาก แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมังคุดซึ่งปีที่ผ่านมาก็ผลผลิตน้อย มีบางส่วนที่ได้ผลผลิตช้าปีนี้ก็จะไม่ออก ในส่วนของเงาะผลผลิตก็น้อยน้อยจนกระทั่งราคาก็แพงเพราะฉะนั้นสรุปครับปีการผลิตนี้ผลผลิตในด้านการเกษตรก็จะ ออก พร้อมๆกันในชุดใหญ่ก็คือเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งแนวทาง นั่นหมายความว่า ทุเรียนชุดนี้ที่แตกใบอ่อน เราให้เขาพัฒนาต่อไป เราบำรุงไปเรื่อยๆเราใช้เวลาให้มันครบสามเดือนคือตุลาพฤศจิกาธันวา นั่นหมายความว่าปัจจัยที่เราจะให้ก็ต้องลดลง เพื่อการประหยัดต้นทุนโดยอาศัยเวลาที่เพิ่มขึ้น คือถ้าเราอธิบายพูดกันง่ายๆในภาษาเรานะครับ ทุเรียนเนี่ยถ้าเราใช้ปัจจัย เพิ่มเข้าไปบำรุงเข้าไปเร่งเข้าไปเราจะใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนเขาออกดอกได้ แต่ถ้าเราต้องการจะประหยัดต้นทุน เราใช้ระยะเวลาสามเดือนปัจจัยหลักก็คือมีกลุ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมซึ่งเราสามารถให้ทั้งทางใบและทางดินอย่างเช่นในกลุ่มของอาหารเสริมที่เคยซอยจากทีมเกษตร เราก็จะใช้เวลาเดือนตุลาพฤศจิกาและก็ธันวา ซึ่งในช่วงจังหวะตรงนั้นเนี่ยเราจะบำรุงน้ำคือปัจจัยหลักที่จะต้องทำให้ทุเรียนของเราไม่เครียด ถ้าเขาไม่เครียดเขาไม่ออกดอกครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสมบูรณ์สมดุลแต่ยังไม่เครียด การป้องกันการออกดอกในช่วงที่เพื่อนชาวสวนออกดอกเมื่อทุกคนอดน้ำเราก็ต้องให้น้ำเราก็ประคองไปจนถึงเดือนธันวาคมเมื่อมันสู้ไม่ไหวจริงๆมันก็จะออกดอกที่ปลายธันวาหรือต้นมกรานั่นหมายความว่าถ้าออกดอกเดือนธันวาก็เก็บพฤษภาถ้าออกดอกเดือนมกราคมก็จะเก็บมิถุนาซึ่งเป็นช่วงที่การตลาดปลอดโปร่งโล่งทีเดียวสำหรับปีการผลิตนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เป็นมุมมองก็คือ ท่านมีต้นทุนน้ำที่เพียงพอหรือไม่ นี่คือปัญหาหลักของฤดูกาลหรือปีการผลิตนี้ถูกต้องครับปีนี้ฝนในตะวันออกมากทีเดียวน้ำเขื่อนคีรีธารนั่นเต็มเขื่อนตั้งแต่ยังไม่หมดฝน แต่ในส่วนของแหล่งที่ท่านเก็บล่ะ ผมก็ต้องย้ำเรื่องนี้ว่าถ้าท่านมีต้นทุนน้ำที่เพียงพอมีต้นทุนน้ำสูงท่านสามารถที่จะทำการผลิตในแผนการผลิตนี้ได้ก็คือทวงดึงออกไปชะลอออกไปเป็นพฤษภาและมิถุนา หรือ แหล่งที่ท่านปลูกทุเรียนอยู่พื้นที่สูงออกดอกช้าโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราก็เลือกตรงนี้แต่ถ้าท่านมีต้นทุนน้ำต่ำนั่นหมายความว่าท่านไม่มีโอกาสที่จะไปแผนนี้ได้เลยนะครับท่านจะต้องกลับมาดูในเรื่องของการทำทุเรียนให้เร็วให้ออกดอกในเดือนพฤศจิกาให้เก็บให้เสร็จก่อน ฝนที่หมดน้ำก็คือเดือนเมษาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้าตามแผนนี้ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องนำไปสู่การประกอบการพิจารณาและประกอบการตัดสินใจ ผมเป็นผู้ให้ข้อมูลส่วนถ้าท่านยังมีข้อสงสัยใดประการใด เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า สอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ